เออนั่งเก้าอี้คุกเข่าตักน้ำก่อนตักน้ำ
ครูคะ ตักน้ำก่อนนะคะ ตักน้
ให้แขกนั่งเสร็จแล้วเราก็ล้างเท้าเนาะล้างเท้าให้แขกไม่ต้องเขินอายเนาะแขกก็จะได้ผ่อนคลายด้วยอ่าทำความสะอาดซะก่อนเนาะ ตั้งเลย อ้าว นั่ง เอา ยกเท้ายกเท้าขึ้นยกเท้าขึ้น ล้างก่อน จับ จับเท้าเขาดิ เออ เออ ล้าง เอาให้สะอาดสะอาดล้างก่อนเออนั่นแหละเท้าเขาด้วย เช็ดเรียบร้อยเก็บเข้าที่อ่ะเชิญนะครับ เชิญสาธิตมานอนลงเนาะ อันนี้เราจะนวด นวดหลังก่อนเนาะเรามานวดข้างหน้าเอาคว่ำ นอนคว่ำนะครับนอนคว่ำ เวลานวดเนี่ยเราไม่นวดให้ฟรีนะครับเพราะมันจะถือว่ามันเป็นบาปกรรมเนาะ คนที่เขาปวดเมื่อยมาเนี่ยมันคือคนที่เขาเจอวิบากกรรมมา อาจจะเป็นวิบากกรรมชาติปางก่อนหรือวิบากกรรมที่เพิ่งทำมาเนาะดังนั้นเราไปทำให้เขาสบาย นะความทุกข์ก็จะตกอยู่ที่ตัวเราใช่ไหมเออดังนั้นเราก็ต้องมีการ เก็บค่าครูบ้างนะครับเนาะ เก็บค่าครูบ้างอ่ะ ก่อนที่เราจะประคบนะครับเราก็ต้องนวดก่อนนวดคลายเส้นนะครับนวดคลายเส้น พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง กดนะครับกดเข้าไป หายใจเข้าลึกๆยาวๆเข้าลึกๆออกยาวๆนะครับ พอสมควรแล้วก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนมากดตรงกลางตรงนี้กดที่คอเนาะ มากดตรงกลางนะครับเอาหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆหายใจเข้าลึกๆหายใจยาวๆนะครับอ่ะ อันนี้เราจะนวดตรงนี้เนาะนวดสลับฝั่งนะครับ เอาหายใจเข้าลึกๆหายใจยาวๆนะครับหายใจเข้าลึกๆอ่าทำไปเรื่อยๆนะครับอ่ากระดูกสันหลังเนาะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือถือว่าเป็นรวมเส้นประสาทเลยนะครับดังนั้นเราก็จะนวดไล่ก่อน นวดไล่ลงไปใช้หัวแม่มือนะครับ หัวแม่มือบังคับ อ่าคลึงคลึงนิดนึงนะครับอ่า อันนี้ผ้ามันไม่ไม่ลื่นเนาะเรา ถ้าผ้ามันลื่นหรือว่า เรานวด กับเนื้อของเขาเลยนะครับมันจะง่ายนะครับถ้าเราใช้น้ำมันด้วยยิ่งง่ายเลยใช้เจลเนี่ยเนาะ เราก็ลูดแบบนี้นะครับเนาะลูดตามกระดูกสันหลังนะครับมันจะมีเส้นอยู่ตรงนี้ ลูดขึ้นลูดลงนะครับเอาสักระยะหนึ่งทีนะครับเราก็เริ่มท่าใหม่ นะครับจับปุ๊บแล้วก็ค่อยๆคลึง ลูดไปแล้วก็ค่อยไปขึงเนาะลูดไปอ่าเสร็จแล้วนะครับ <coughs> คลึงเบาๆนะครับเบาๆคลึงเบาๆคลึงเบาๆอ่า ท่าหนึ่งนะครับ เราต้องอยู่ประมาณนี้เนาะ ตรงนี้ลูดไปนะ แต่ก็ต้องดูด้วยนะว่า สรีระของคนที่เรานวดเป็นยังไงเนาะออกแรงเท่าไหร่นะครับบางทีตัวเล็กเกินไป ออกแรงไปกระดูกหักนะครับ <coughs> ครูเคยแล้วนะครับเนาะ มีคนกระดูกหักเพราะครูด้วยนะครับนะ ดังนั้นก็นะ นวดแขนนะครับนวดแขน ก็นวดตามเส้นเลยนะครับ ตรงนี้นะ อ่าเส้นอยู่ตรงข้างหลังนะครับ อยู่ตรงขาหลัง ครับ เสร็จแล้วมาที่น่องนะน่องก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้ข้างในเนาะ นี่น่องด้านในนะครับน่องด้านใน นะครับอันนี้คือเส้นด้านนอก
ค่ะ
เส้นด้านนอก อ่ะพอสมมุติว่าผ่อนคลายหมดแล้วนะครับผ่อนคลายหมดแล้วเดี๋ยวเราก็เริ่ม เริ่มเลยนะครับเริ่มใช้ลูกประคบเนาะ สมมุติว่าเราจะใช้ลูกประคบนะครับเราก็ต้อง ยังไงก่อน
ไม่รู้ฮะเอามา
เราต้องยังไงเช็คก่อนเนาะ <coughs> เช็คดูก่อนนะครับว่าร้อนไหมนะครับเช็คดูกับผิวของเรานะครับ
เช็คเช็ค โอเคลองเช็ค
ถ้ามัน ฮะ อย่าไปลองกับเขาโดยตรงนะครับถ้าเราลองกับเขาโดยตรงตายเลยนะครับจู่ๆเขากระโดดขึ้นมาทำไง เท้าปัดใส่หน้าเธอนี่เลือดเลือดห้าเลือดห้ามเลยนะเออนะครับเนาะดังนั้น นะครับถ้ามีผ้าคลุมยิ่งดีเนาะ ถ้ามีผ้าคลุมก็คลุมเลยนะครับมันจะได้ลดความร้อนไปด้วยเนาะจะได้ลดความร้อนไปด้วยสมมุติว่าปิ๊ก มันพอใช้ได้ละมันอุ่นๆใช้ได้นะครับเวลาถือนะครับประมาณนี้ จับให้แน่นๆนะครับ พอเวลาลงน้ำหนักปุ๊บก็กด ใช้ข้อมือเนาะใช้ข้อมือนะครับกด ประมาณนี้เนาะเวลากดก็กดประมาณนี้ นะ สะบัดข้อมือนะครับ กดก็สะบัดข้อมือสะบัดข้อมือประมาณนี้ เนาะที่เรา สะบัด ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเนาะทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะ อุ่นหรือว่ามันเย็นไปเลยนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยเปลี่ยนใหม่พอเปลี่ยนใหม่ปุ๊บเราก็เริ่มข้างใหม่นะครับเนาะเริ่มข้างใหม่ เอาสลับอย่างนี้ สลับไป หลักๆก็ประมาณนี้นะครับกดอย่างนี้อ่า กดก่อนกดตามเส้นมันจะมีเส้นอยู่ข้างหลังเห็นไหม เส้นเส้นอ่ามันจะอยู่ประมาณ ไม่ลงร่องเกินไปนะครับอ่ากด ประมาณนั่นแหละเนาะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็กดเบานะครับถ้าเป็นผู้ชายก็ลงหนักหน่อย นะครับเนาะ พอเริ่มปุ๊บอ่าอันนี้กด จริงๆมันต้องกดไล่ลงก่อนนะครับกดไล่ลงไปก่อน กดไล่ลงไปไล่ลงไป อันนี้มันฝืดแล้วเนาะ แก้เสื้อไหม อ่ารูปรูปประมาณนี้นะครับสาธิตก่อน อ่า เดี๋ยวถ้าครั้งต่อไปเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนาะจะมาสอนอีกทีนะครับ เราจับเส้นก่อน ประมาณตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเอามือกลึงครับกลึงไปเรื่อยๆกลึงไปเรื่อยๆอ่าค่อยๆกลึงไปนะครับ ค่อยๆกลึงอ่า ประมาณนั้นนะครับ แรงๆอีกนิดนึงได้ไหม เอาตรงนี้นะครับขึ้นมาโกยขึ้นมา โกยขึ้นมานะครับอ่า โกยขึ้นมา แล้วก็บีบตรงนี้นะครับใช้มือตรงนี้ นิ้วโป้งนะครับนวดคลึงไป เห็นไหมมือก็จะขยับละเห็นไหม แสดงว่าเราโดนเส้นละ ครับอ่า เส้นแล้วมันจะมีอยู่จุดหนึ่งนะครับมันจะอยู่หัวไหล่นี่นะ จะมีอยู่จุดหนึ่งนะครับ คำหาดูมันจะมีเป็นร่องนะ เจอร่องไหม ไปเจออะไรนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ คลายที่สุดนะครับ คลายที่สุดนะ คลายที่สุดนะครับถ้าเรารู้สึกว่าเราปวดนิ้วมือเราก็กดก็ได้นะครับ ค่อยๆกด ตรงนี้เนาะ กดเข้าไป อ่าสมมติว่ามัน ได้ละนะครับเนาะ เราก็เริ่ม เริ่มขา อ่าเราก็นวดไล่ลงไป ไล่ไล่นะครับนะเสร็จแล้วเราก็มานวดที่ ตรงน่องนะครับ อ่าตรงน่องถ้าเราไม่มีแรงเรากดก็ได้หรือว่าจะใช้ศอกก็ได้ นะ ใช้ศอกอ่า ถ้าถ้าไม่มีแรงหรือว่าแบบคนเป็นคนอ้วนจริงๆเนาะเส้นมันอยู่ลึกมากเราใช้ข้อศอก ใช้ข้อศอกในการบดนะครับบด ค่อยๆบด นะครับค่อยๆบดอ่า แต่ถ้าถ้าตัวเขาเล็กนะครับเราก็กดเลยก็ได้กดเลยก็ได้เนาะ แล้วสำคัญมากนะครับเส้นตรงนี้
นี้
เส้นตรงนี้เห็นไหม
นี้
อ่าจับจับอย่างนี้นะครับมันจะมีเส้นเห็นไหมเส้นต่อจากตรงเนี้ย
ค่ะ
นะเออนั่นนะกดไปนะครับค่อยๆกดไป ไปเราก็มือจับตรงนี้ด้วยกดไปด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นน่องข้างนอกนะครับน่องข้างนอกจะมีเส้นอยู่ เส้นประมาณนี้ เจอ เจอไหม เออ นี่นี่
นี่
เออ เห็นไหม เส้น นะครับ เออ อ่า นั่นแหละ เส้นอยู่ด้านนอกนะครับ นี่ เวลาไปด้วยเนาะ จับเวลาไปด้วยว่านวดเท่าไหร่นะครับ เอาดูก่อนดูก่อน จับเข้ามาปุ๊บไล่ครับ ค่อยๆไล่
ไล่
ไล่ ไล่ลง ให้มันลงตรงนี้
อ๋อ
อ่า สำคัญมากนะครับที่คอเนี่ยนะ ถ้าเราไปนวดตรงๆ ตรงที่ท้ายทอยเนี่ยนะครับ โอกาสที่เขาจะหายใจไม่ออก หรือว่าลมหายใจติดขัดเนี่ย จะ จะเกิดขึ้นได้เนาะ แล้วมันอาจจะเป็นส่งผลไปแบบยาวนานนะครับ เขาอาจจะเข้าโรงพยาบาลได้เนาะ ดังนั้นให้ระวังตรงนี้นะครับ ให้ระวังตรงเส้นตรงนี้ เวลาให้นวดนะครับ นวดประมาณตรงนี้นะ นวดประมาณตรงนี้ตรงคอนะครับ พยายามโกยขึ้นมานะ เอาเดี๋ยว เดี๋ยวลองนั่งก็ได้นะครับ มันจะมีเส้นอยู่ตรงนี้ จับดูก็ได้
นี่เหรอ
เออ มันจะมีเส้นอยู่นะครับ เราก็นวดนะครับ นวดตามเส้นนี้นะครับ เออ นวดลงมาเห็นไหม มันจะมีเส้นโค้งๆนะครับ ตามเส้นนี้นะครับ มา แล้วก็ ตรงนี้ด้วยนะครับ มันจะมีเส้นอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ ตรงนี้สำคัญนะต้องหาร่องให้เจอ
อันนี้ ก่อนนะ
เออ จับดูแล้วก็หาร่องครับ ประมาณอยู่ตรงกลางนี่แหละนะครับ จับปุ๊บกดเลย กดเข้าไปนะครับ นะ ก็ผ่อนคลายเนาะ คลายเส้นให้เขานะครับ อ่า นี่แหละนะครับ เราก็เช็คทุกรอบนะ ลูกประคบของเราต้องเช็คทุกรอบนะครับว่ามันร้อนไหม แตะๆดูมันร้อนไหม รู้สึกว่ามันอุ่นๆละ เราก็ค่อยๆลง เวลาลงก็สะบัดคอนะครับ สะบัดคอ สะบัด สะบัด สะบัดนะครับ ไล่ตามเส้นเลย ตามเส้นที่ครูบอกเมื่อกี้นะครับ อ่า เส้นมันอยู่ตรงไหน ไล่ตามเส้น ไล่ตามเส้น ไล่ตามเส้นนะครับ เราก็สะบัดไปด้วย ไล่ตามเส้น เส้นไหนที่บอกเมื่อกี้ไล่ให้หมดเลยนะครับ ไล่ให้หมด อ่า ก็จะประมาณนี้
สะบัดก็
สะบัดลงเด็ก สะบัด สะบัดอย่างเงี้ย เนี่ย
นี่จ้ะ
อ่า สะบัดอย่างเงี้ย เนี่ย อ่า กด เออ สะบัดข้อ สะบัด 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 อ่า สะบัดยก สะบัดยก สะบัดยกนะครับ ตามเส้น อ่า ตามเส้นเนาะ อ่า จะประมาณนี้
เสือ
นะ เสื้อเริ่มเหลืองแล้ว
โดนเสือ
ให้โดนเสื้อ
อย่าให้โดน